ที่นี่ โรงเรียน Phoowittaya ตำบลโนนแดง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา
อ้าวข้าวกล้องเพิ่งมาโรงเรียนวันแรกเหรอ
อ่าพี่ฟิวครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่จะนำโรงเรียนให้เรารู้จักนะ
โอเคครับ
เนี่ยท่านผู้อำนวยการของเราของเรา ท่านผู้อำนวยการวินัยใบโพและท่านรองทั้งสองท่าน ท่านรองชวลิตภูประเพชรและท่านรองนุสราปานเพชร ไปเดี๋ยวพี่จะแนะนำโรงเรียนให้เรารู้จัก โรงเรียน Phoowittaya มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบหก คน และคุณครูจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องเรียนนะ โดยโรงเรียนของเรานะจะมีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว จะมีการจัดบอร์ดนะห้องเรียนสีขาว โดยทุกห้องจะมีบอร์ด มีโครงสร้างห้องเรียนสีขาว โดยมีแกนนำฝ่ายต่างๆ ทั้งสี่ฝ่าย คอยให้ความรู้และแนะนำน้องๆ นอกจากนี้โรงเรียนเรายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด เช่น กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันกีฬา Phoowittaya ลีกครับ โครงการ ค่ายแปดอรหันต์ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม To be Number One Academy กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด การป้องกันยาเสพติด เนี่ยกิจกรรมที่หนูเห็นตรงเนี้ยก็คือกิจกรรมการแข่งขันวอลเลย์บอลในงาน Open House ที่ใกล้มาถึงเรานี้แหละ เรียนของเราคุณครูจะไปเยี่ยมบ้านทุกคน ทั้งภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการเก็บข้อมูลของนักเรียน เข้าสู่ระบบช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียน กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และรายงานการใช้สารเสพติดในระบบคาทาสทั้งสองภาคเรียน
โรงเรียนภู่วิทยาได้มีการประกาศนโยบายในการบำบัด มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานขอความช่วยเหลือไปที่โรงพยาบาลโนนแดง ที่ให้คำปรึกษาในการรักษา อีกทั้งโรงเรียนยังมีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน
พี่ครับนี่คืออะไรเหรอครับ
อ๋อ นี่คือตู้เสมารักษ์ออนไลน์ของโรงเรียน Phoowittaya เอาไว้รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข ถ้ามีเหตุอะไรก็แจ้งตู้นี้ได้แหละ
ครับ นอกจากนี้เรายังมีชุมนุมเสมารักษ์ที่จะเป็นแกนนำในการรณรงค์ให้นักเรียนโรงเรียน Phoowittaya มีความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด และตระหนักถึงโทษของสารเสพติดค่ะ โรงเรียน Phoowittaya มีการตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการห้องเรียนสีขาว มีห้องปฏิบัติการโครงการสีขาว มีการทำข้อตกลง ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู และภาคีเครือข่าย มีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานีตำรวจอำเภอโนนแดง โรงพยาบาลอำเภอโนนแดง เครือข่ายพระสงฆ์ เครือข่ายเด็กและเยาวชนอำเภอโนนแดง รวมไปถึงเครือข่ายร้านค้าชุมชนค่ะ มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน การกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามงาน มีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงานค่ะ
โรงเรียน Phoowittaya ใช้ P O O Model เป็นรูปแบบการบริหารจัดการ P Plan คือการวางแผน H Hand คือการลงมือปฏิบัติ O Output คือผลผลิต O Outcome คือผลลัพธ์
โรงเรียน Phoowittaya ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมเยือนโรงเรียนของเราในวันนี้ค่ะ
Take หนึ่ง take สอง action หนึ่ง take เจ็ด action action action
คนเลยครับ